โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันดีที่เราจะมาวิเคราะห์ตลาดกันนะฮะ อันดับแรกเลย วิเคราะห์อะไรดี อันดับแรกก็ต้องวิเคราะห์ ทองคำดีนะฮะ ต้องวิเคราะห์ทองคำสิครับ ทองคำอ่ะ ทองคำเนี่ย วันก่อนเนี่ยนะฮะ วันศุกร์ที่แล้วเนาะ วันศุกร์ที่แล้ว มันพยายามจะลงอ่ะ พยายามจะลง คือมันลงปึ๊บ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  สิ่งแรกเลยนะครับ ที่เราจะเช็คว่ามันจะลงไหม เราใช้ Twin Trend Line หรือว่า Trend Line คู่ขนานนะฮะ สูตรของผมเนาะ เมื่อมันไม่สามารถกลับมา จุดที่เราควรมาได้ มันไม่เบรกเนาะ มันก็เบรกข้างบน พอมันเบรกข้างบนปุ๊บ มันขึ้นต่อ มันพยายามจะเปลี่ยนเทรนแล้วแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ เห็นไหมพยายามเปลี่ยนเทรนละอ่ะอย่างนั้นเรามาดูกันว่าทองคำเนี่ยยังขึ้นอยู่ ทองคำยังขึ้นอยู่นะ นี่คือในส่วนของทองคำนะฮะ ยังรักษาแนวโน้มขาขึ้นอยู่ แล้วก็ที่มันดีดขึ้นเพราะว่าเทรนขาขึ้น แล้วก็ Sto อยู่ล่างนะฮะ ขึ้นเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันยังขึ้นต่อนะครับ ทองคำนะฮะ ให้รักษาขา buy ไว้นะครับนะฮะ น่าจะอาจขึ้นต่อ อีกแรงเลยนะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้ เรามาดูก่อนว่า ทำไมมันยังไม่ยอมลงสักที เราไปดู4ชั่วโมงแล้วกัน 4ชั่วโมงนะ นี่คือ4ชั่วโมง 4ชั่วโมงทำ new high สุดอยู่ที่ 1702 นะฮะ เรามาดูกราฟมัน นะ ที่มันไม่ลงเนี่ย เพราะอะไร เพราะมันไม่เบรกนะฮะเพราะมันไม่เบรก มันพยายามจะเบรกนะ แต่ว่าในตอนนั้นอะ ราคามันบีบกันมาก บีบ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 แบบว่าไงอะบีบแบบว่ามันไม่ลงอะ จนหมดแรงอะหมดแรงปุ๊บเราจะเห็นว่า ตัว break out ตรงนี้เกิดขึ้น ตัว break out ตรงนี้เกิดขึ้น พอ break out ปุ๊บ ทะลุไปละวู้ต่องั้นจุดหมายที่มันจะไปต่ออยู่ตรงไหน มาดูตรงนี้ดีกว่า จุดหมายที่มันจะไปต่อก็ราคานี้เลยครับ 1702 นะฮะ มันจะสวิงนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 1769 นะครับ ประมาณนี้ ถ้า 1 วัน มันทำ new high ไม่ได้ มันทำ new high ไม่ได้นะ ใน 1 วัน ผมว่ามันอาจจะเบรกลงมาก็ได้นะฮะ มันอาจจะกึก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 แล้วก็ร่วงลงมาก่อนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ แต่ต้องเข้าใจว่าไม่มีใครรู้อนาคตนะฮะ ก็ต้องรอดูกันไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือการวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่ 13 เดือน 4 นะฮะ สวัสดี สวัสดีเลย สวัสดีสงกรานต์โอเค ถูกต้องละ